สวัสดีค่ะ พวกเรานะคะเป็นนักแสดงจากซีรีส์เรื่อง
Runaway หนีไปก็ตายเปล่าค่ะ
หนีไปก็ตายเปล่าค่ะ หนูค่ะ miusic PLAIFAH_VIIS สุธรรมพงษ์รับบทวินวินวีค่ะ ในเรื่องก็จะถือว่าเป็นตัวละครที่ถูกพูดถึงในแง่ว่าผู้หญิงคนนี้กำลังจะตายในอีก 7 วันข้างหน้าค่ะ เพราะงั้นเขาก็เลยต้องหาทางว่าเขาอ่ะจะทำยังไงให้หลุดพ้นจากชะตากรรมนี้ชะตากรรมที่ถูกจองเวรจองกรรมโดยจอมขวัญหรือว่าผีเจ้ากรรมนายเวรของเรานั่นเองค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ pianonichapat ค่ะรับบทเป็นจอมขวัญนรการกุลค่ะก็ ตัวจอมขวัญทั้งในอดีตชาติแล้วก็ในชาติปัจจุบันจะมี character ที่ค่อนข้างจะ โดดเด่น
พูดต่อได้เลยค่ะ
โดดเด่นมากๆค่ะเพราะว่าจะเป็น character ที่หลายคนมองว่าจะมีความ self centered สูงมากคือการที่ทุกอย่างหมุนรอบตัวเองทั้งในตอนที่เป็นคนแล้วก็ตอนที่เป็นผีนะคะจะมีความ เอาแต่ใจ ลูกคุณหนูเอาแต่ใจอะค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วพอมาได้เล่นบทนี้จริงๆอะ หนูค่อนข้างที่จะเข้าใจจอมขวัญว่าทำไมเขาถึงทำสิ่งนั้นที่หลายๆคนจะแบบไม่เข้าใจแบบเป็นอะไรแบบไม่ฟังคนอื่นเลยอะไรเงี้ยค่ะ
สวัสดีค่ะ ปลายฟ้าศิระอาชาค่ะ รับบทเป็นบุญนิสาค่ะ ในเรื่องเราก็จะคอยเป็นผู้ที่มีวิชาอาคม คอยช่วยเหลือตัวกรกวีที่กำลังจะโดนเอาชีวิตไปภายใน7วันนี้ค่ะ
อ่ะแล้วช่วย เล่าหน่อยค่ะว่า RUNAWAY หนีไปก็ตายเปล่าเนี่ยค่ะเป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไรในมุมมองของเรา
อืมของแต่ละคนเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ของแต่ละคน
จริงๆสำหรับหนูเนี่ยเรื่องนี้มันถูกพูดถึงเป็น GL ผีใช่ไหมคะแต่สำหรับสิกจริงๆแล้วอ่ะสิกค่อนข้างเรียกว่าเป็นผีเลยซะมากกว่าอะไรเงี้ยเรียกว่าแบบมันเป็นเรื่องผีที่มีเรื่องความสัมพันธ์เข้ามาเกี่ยวเนาะการที่แบบว่า
อือฮึ อือฮึ
เราจะแบบว่าถูกจองเวรจองกรรมโดยใครสักคนอ่ะมันแน่นอนอยู่แล้วว่าเราต้องเคยไปปฏิบัติตัวหรือว่ากระทำอะไรสักอย่างกับเขาไว้เพราะงั้นในเรื่องนี้มันเลยเป็นเรื่องผีที่จะมีการสืบสวนเข้ามาเกี่ยวค่ะว่ามันเกิดอะไรขึ้นในตอนนั้น
อ่าฮะ
ค่ะสำหรับหนูไม่ใช่แค่เรื่องสยองขวัญหรือว่าความรักเฉยๆอะค่ะส่วนตัวหนูมองว่า ค่อนข้างที่จะทำให้เราได้เห็น จิตใต้สำนึกของทุกๆตัวละครทำไมเขาถึงเลือกที่จะทำสิ่งนั้นที่เราอาจจะมองว่าเป็นเราเราไม่ทำแน่นอนเป็น ความในใจความคิดที่แบบเราไม่มีวันที่จะ อยากให้หลายๆคนรับรู้มันคือความแบบ นิสัยไม่ดีของตัวเองในใจลึกๆอะค่ะใช่
อ่า
สำหรับหนูซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่ค่อนข้างที่จะมีมิติมากค่ะแบบว่ามันสะท้อนให้เห็นว่าในตัวละครก็คือเหมือนชีวิตคนแต่ละคนนะคะ ทุกคนมีด้านมืดของตัวเองแล้วก็มีหลายๆมุมที่ไม่ใช่แค่แบบเฮ้ย เรานิ่งเราเอาแต่ใจหรือว่าเราอ่อนแอคือทุกคนสามารถอ่อนแอได้แล้วก็เข้มแข็งได้ค่ะ
อ่ะแล้วแต่ละบทนะคะใน แต่ละบทในเรื่องของแต่ละคนค่อนข้างหนัก
อืม
ในแบบของตัวเองแต่ละคนมีวิธีการเข้าถึงบทบาทของตัวเองยังไงบ้างคะ
วิธีการในการเข้าถึงบทบาทเหรอคะหนูรู้สึกว่าในเมื่อเราเป็นนักแสดงมันก็มีแต่เราต้องทำการบ้านมาให้พร้อมสำหรับการเข้าฉากอยู่แล้ว แล้วก็ด้วยความที่ตอนที่เราจะต้องเข้าฉากเนี่ยจะมีทั้งผู้กำกับแล้วก็ acting coach ที่คอยดูแลเราอยู่ด้านหน้า เพราะงั้นสำหรับสิ่งแล้วจริงๆแล้วมันเป็นเหมือนแบบว่าการที่เราได้แลกเปลี่ยนไอเดียกันและกันนะคะทำให้แบบการสวมบทบาทครั้งนี้มันไม่ได้มีแค่ตัวละครที่เราสร้างขึ้นนะแต่มันมีความเห็นจากทั้งตัวนักเขียนทั้งตัวผู้กำกับมาช่วยเสริมตัวละครนี้ให้เป็นแบบตัวละครที่สมบูรณ์แบบด้วยค่ะ
ค่ะจริงๆแล้วสำหรับหนูคือ อันนี้เป็นเรื่องแรกสำหรับหนูเลยนะคะ คือหนูค่อนข้างที่จะใหม่ในเรื่องนี้มากหนูไม่ได้แบบ professional แบบพี่มิวสิกหรือพี่ปลายฟ้านะคะแต่ว่า
ไม่มี
หนูก็จะพยายามทำการบ้านมาให้ดีที่สุด คือหนูอ่ะคิดไว้แล้วว่าการที่หนูรับเล่นพวกซีรีส์คือการที่หนู จะจำ dialogue มาแล้วก็ ไปหน้างานเราเล่นให้เต็มที่เล่นตาม feel ณตอนนั้น แล้วก็ที่พี่มิวสิกบอกว่าจะมี acting coach แล้วก็ผู้กำกับจะมาคอย brief หน้างานว่าอยากได้แบบไหน คือถ้าหนูซ้อมบทมาที่บ้านแล้วก็ซ้อม acting ของหนูเองอะมันไม่มีวันที่จะเหมือนหน้าฉากแน่นอน เพราะฉะนั้นที่หนูคุยกับพี่โอ๊ตด้วยก็คือการที่เรามาเอามันหน้าฉาก แต่เมื่อไหร่ที่หนูรู้สึกว่าเฮ้ยอันนี้มัน serious มากเป็นซีนที่แบบหนูยังไม่ถึงอะพี่ๆเขาจะค่อนข้างที่จะส่ง ให้แบบ feelings หนูให้หนูเข้าถึงบทบาทนั้นได้เร็ว แล้วก็หนูล่าสุดพี่มิวสิกบอกว่าเปียโนจำ exercise ใน workshop ได้ไหม ที่แบบครูบาให้ทำแล้วก็เอ้ยเออจำได้ที่แบบหนูณตอนนั้นคือแบบต้องแบบไม่มีเหตุผลแบบตอบแต่ไม่ไม่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เล่นอย่างนั้นเมื่อคืนหนูแบบเล่นอย่างนั้นค่ะ ก็เลยแบบเออพี่เขาก็ช่วยหนูมากๆค่ะ
ของพี่ปาย
สำหรับหนูคือหนูเป็นคนที่ชอบตีกับตัวเองค่ะหนูก็เลยเลือกที่จะปล่อยหัวให้โล่งๆก่อนแต่ต้องจำบทเข้าไปนะคะคือต้องจำให้ได้ก่อนให้มันขึ้นใจเพราะอย่างน้อยถ้าเราไปถึงเราไปคุยกับผู้กำกับหรือใครหลายๆคนที่ทำงานเราจะได้หลายๆความคิดเหมือนที่มิวสิกบอกอะค่ะแล้วสุดท้ายแล้วเรามาตกตะกอนกับตัวเองว่าเราสบายใจแบบไหนคือหาตรงกลางระหว่างกันแล้วก็เล่นให้เป็นบุญนิสาหรือธมนให้เป็นเวอร์ชันที่ดีที่สุดค่ะ
แล้วมีฉากไหนที่คิดว่ายากที่สุดหรือท้าทายสำหรับเรามากที่สุดไหม
อืม สำหรับสิกเลยมันเป็นเรื่องของ part อดีตชาติค่ะเพราะว่า มันมีช่องว่างระหว่างเรื่องราวค่อนข้างเยอะเนาะว่ามันแบบเกิดอะไรขึ้นรวมถึงแบบ part นั้นอ่ะมันไม่ได้ถูกเล่าในระยะเวลา8ตอนทันด้วยอะค่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนเราต้องทำการบ้านเองแล้วก็รวมถึงหนูต้องแบบไปถามตัวนักเขียนเองด้วยว่าแบบเฮ้ยเขาเห็นภาพตัวละครนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยแล้วแบบเขาเห็นตรงกับเราไหมเราแสดงออกยังไงหนูเลยรู้สึกว่า part อดีตชาติเนี่ยเป็น part ที่ยากสำหรับหนูมากๆค่ะ
ค่ะสำหรับหนูทุก part หนูเล่นแบบ เป็นอดีตชาติที่มารังควานถึงชาติปัจจุบันใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นคำพูด
อ่าฮะ อือฮึ
ไม่ได้เหมือนแบบที่หนูพูดแบบ Gen Z อยู่แล้ว
อ่าฮะ
หนูจะมีความชอบติดคำสร้อยแบบ ทำไมอะ <laughs> อะไรเงี้ยเวลาแบบว่า
อ่ะ
feeling มันถึงแล้วมันก็จะมีความแบบอีคำลงท้ายอะมันจะมาตลอดแล้วเขาจะบอกอย่าอย่าอย่าซึ่งแบบคือก็พยายามนั่นแหละแต่มันไม่ได้จริงๆอะแต่หนูก็พยายามจริงๆแต่ที่หนูรู้สึกว่าซีนที่ท้าทายสำหรับหนูที่สุดในชีวิต
อืม
คือเมื่อคืนค่ะ มันคือซีนที่แบบว่า พูดมากไม่ได้นะแต่มันคือซีนที่จุด peak ของเรื่องแล้วแบบทุกความคาดหวังอยู่ที่หนูอ่ะมันคือ ซีนสุดท้ายของวัน
อืม
ช่วงเวลาเกือบ4 ทุ่มนะคะเป็นช่วงที่ หนูจะต้องพูด dialogue ที่ค่อนข้างที่จะยาวสำหรับหนูแล้วก็ด้วยบท สีหน้าแววตาการกระทำ แล้วก็ที่แบบ30หัวจ้องหนูอยู่นะตอนนั้นหนูกดดันมากแต่หนูก็ต้องแบบเอ้ยมันเวลาจะหมดแล้วหนูต้องรีบพูดให้เสร็จแล้วคือมันจะมีตอนที่แบบเขา pause แบบ cut แล้วก็เก็บหลายๆมุมกล้องแล้วก็หนูก็ต้องวิ่งไปแต่งหน้าเอฟเฟกต์เพิ่มอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำให้หนูรู้สึกว่าfeelings ของหนู มันขาดอะคือแบบหนูอินละตอนที่เล่นกับสองคนเนี้ยหนูแบบตอนที่มีฉากแบบด่าละหนูแบบอินละโหน้ำตาแบบโกรธมากแต่พอหนูต้องลงไปแล้วก็ไปแต่งหน้าเพิ่มแล้วเพื่อขึ้นมาตอนนั้นหนูรู้สึกว่าแบบเอ้ย
อือฮึ
feelings มันขาดหนูต้องการเวลาที่จะแบบ build ให้มันคง level เท่าเดิมอะค่ะแต่พอณตอนนั้นมันเวลามันไม่ได้
ใช
เยอะพอหนูก็เลยแบบต้องรีบเข้าให้ถึง
่
character แต่ว่าณตอนนั้นก็เลยมองว่าแบบหนูยังไม่ได้ทำได้เต็มที่เท่าที่หนูทำควรทำอะค่ะ
อื
แต่เรา
ม
พี่ว่าไงคะ
เออ คือ มันมีหลายปัจจัยในการแบบแสดงอะค่ะเพราะว่าแบบมันมีเรื่องของระยะเวลาที่เราแบบยืมสถานที่ด้วยอะไรเงี้ยมันเลยทำให้แบบว่าเป็นระบบไฟบังคับนิดนึงที่แบบว่า
อือฮึ
challenge ของน้องเขาแต่หนูเชื่อว่าแบบเปียโนเป็นคนแบบว่าเรียนรู้ได้ไวคือการทำงานมันแบบว่าค่อนข้างกระชั้นชิดแล้วน้องต้องปรับตัวให้ทันอะไรเงี้ยหนูมองว่าน้องทำได้ดีใน
อือฮึ
part ของน้องแล้วค่ะที่เหลือก็แค่ต้องเชื่อใจตัวผู้กำกับแล้วว่า take ที่มันถ่ายออกมามันเป็น take ที่เขาพอใจแล้วจริงๆนะอยากให้น้องแบบรู้สึก relax ด้วยค่ะ
อืม สำหรับหนูซีนที่ยากที่สุด มันกลับกลายเป็นซีนที่ต้องทำพิธีกรรมค่ะอย่างเช่นเราต้องทำน้ำมนต์คือมันมีความละเอียดมากค่ะเราไม่ใช่แค่แบบว่า เทน้ำลงไป สวดมนต์จบแต่ว่ามันมีความละเอียดมากๆในนั้นที่อยากให้ทุกคนไปรอดูเดี๋ยวจะรู้เลยค่ะว่ามันละเอียดยังไงอันนั้นเป็นซีนที่หนูเครียดที่สุดเพราะว่าบทก็ต้องท่องจริง เล่นพิธีกรรมเหมือนจริงแล้วมันเยอะมากๆค่ะแบบว่าที่ในชีวิตประจำวันเราอาจจะไม่ได้ทำอะไรอย่างนั้นอะแล้วเราต้องไปสวมบทบาทนั้นไหนๆจะต้องมีทั้งความน่าเชื่อถือความขลังอะไรต่างๆอีกบวกกับสมาธิที่ต้องมีเพราะว่า มันก็อย่างที่เปียโนบอกว่ามีคนจ้องเราดูเราแบบเยอะมากเขาก็ลุ้นตามเราเราก็ลุ้นตัวเองเหมือนกันว่า อันนั้นจะร่วงไหมนี่มันจะติดไฟแช็กจะติดหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็คือเรากังวลไปเองมันก็เลยรู้สึกว่ายากสำหรับหนูค่ะ
อ่าสามคนมีใครกลัวสิ่งลี้ลับอะไรอย่างนี้ไหมคะ
อืม
เออ จริงๆแล้วเปียโนมีประสบการณ์ <laughs> เป็นเรื่องเดียวที่เล่าได้อะ
หนูจะบอกว่า ใช่หนูจะบอกว่าคือถ้าเจอทุกคนก็กลัวแหละค่ะแต่ว่าเพราะหนูยังไม่ได้เคยเจอเท่าพี่สองคนนี้ หนูก็เลยรู้สึกหนูก็อยากเจอบ้างเป็นประสบการณ์เผื่อแบบหนูไปรายการผีหนูจะได้มีเล่าไงหนูไม่ค่อยมีให้เล่าแบบถ้าให้หนูไปคนเดียวหนูก็แบบเออรายการจะมีคอนเทนต์ไหมน่าหนูไม่ได้เจอขนาดนั้นจนวันถ่าย pilot นะคะ
มีแล้ว
พี่ก็ลุ้นนะเนี่ยพี่ก็ลุ้นไม่อยากฟัง
ดีใจมีเรื่องเล่าเป็นของตัวเองแล้ว
ไม่ได้ขนาดนั้น ยังไม่ได้แบบเจอจัดๆแต่ว่ามันเป็นช่วงที่ เราไปถ่ายที่เหมือนเป็นวัดจำลองซึ่งหนูจะต้องคล่อมพี่มิวสิกบีบคอ ในโลงศพ ที่ make ขึ้นมาไม่ใช่โลงศพจริงนะคะแต่มันเป็นช่วงที่แบบกลางคืนแล้วดึกแล้วเป็นช่วงที่หนูอ่ะต้องพ่นบทใส่พี่มิวสิกบ่อยๆแล้วเขาก็จะเก็บหลายมุมกล้อง
อือหือ
หนูอ่ะพ่นไปพ่นมาหนูก็ได้ยินเสียง คนแห่อยู่ข้างหน้า
อืม
แบบแห่ดังมากหนูก็เลยหันหน้าตามไปหนูก็รู้สึกเฮ้ยมันดังมากเลยแบบเสียงมันจะไม่เข้ากล้องหรอพอหนูหันไปมองทีมงานทุกคนไม่มีใครหันตามหนูเลยหนูก็เลยมองว่าเออทุกคนคงทราบดีว่ามันมีกองถ่ายข้างนอก
อืม
แต่พอแบบเสร็จ part ของหนูหนูก็เลยเดินออกไปดูว่าเอ้ยมันถ่ายถึงไหนแล้วคือมันไม่มีอะไรเลยมันไม่มีแม้กระทั่งสักคนหรือว่าแบบกระเป๋ากล้องมันไม่มีอะไรเลยค่ะหนูรู้สึกว่าแบบ เจอแล้วใช่ไหมอ่ะ หรือว่า
มีเรื่องเล่าแล้ว ดีใจ
ดูดีใจแล้วแค่แบบเฮ้ยเราเจอแล้ว
มันก็แต่ก็ยังแอบรู้สึกว่า มันจริงไหมวะแบบไม่อยากพูดเพราะแบบมันโนหรือเปล่าแบบบางครั้งเหมือนเราไม่ค่อยได้นอนแล้วก็ไม่ค่อยได้ทานข้าวเพราะมันถ่ายนาน
หูแว่วอะ
เออหูแว่วไงแบบเวลาที่คนแบบติดถ้ำแล้วแบบได้ยินเสียงไก่กามันแบบหิวข้าว
เฮ้ยมัน กองถ่ายมันขนาดนั้นเลย
หนูก็คิดว่าเอ้ยหรือว่ามันหรือเปล่าก็ไม่กล้าพูดแต่แบบพี่เขาส่งมาหนูก็เลยต้องพูดแบบให้มันมีอรรถรส
ทรมานนะ
อ่ะ
จริงๆว่าอาจจะไม่มีอะไร
อรรถรส
อ่ะแล้วพอเคยเจอเรื่องผีอย่างเงี้ยแล้วกลัวกันไหมคะ
เฮ้ยหนูจะบอกละ
หรือว่าชิล
ตอนแรกหนูชอบแอบหนูไม่กลัวหรอกอะไรเงี้ยแบบพี่เขาก็บอกว่าเออหนูไปล่าท้าผีได้หนูไม่เจอหรอกอะไรใช่ไหมแต่พอแบบมันมีล่าสุดที่
อืม
เราไปถ่ายที่วัดจริงๆอะ
อ่
อ๋อ
แล้วพอหนูจะเข้าฉากคือหนูเป็นผีอะค่ะพอมันไปวัดจริงๆอะหนูกลัวว่าหนูจะลบหลู่เพราะหนูต้องค่อมลงศพอีกรอบ
า
อ่าฮะ
ใครไม่รู้คิด
อ่าอ่าอ่า
อันนี้เหมือนจะเป็นลงศพจริงด้วยนะไม่รู้อะ
ว่า
วัดจริง
เซตขึ้นมาลง
เสร็จขึ้นมาเหมือน
แต่เป็น
ศพจริง
กัน
วัดจริงคือข้างๆก็มีพระพุทธรูปจริง
อืมอืมอืม
อ่า
ๆอันนั้น
ใช่ใช่อันนี้ของ
อืมอืมอืม
ของจริงอันนั้นของจริง
จริงของพระจริง
เดี๋ยวเข้าตรงนั้นเลยแบบโหแบบหนูเข้าแล้วพวกแบบบอกว่าเหมือนขี่ banana boat เฮ้ย ลบหลู่มากเลยอะ แต่ว่าแล้วตอนนั้นคือหนูกลัวเพราะว่า มีแบบคุณแม่พี่มิวสิกเล่า อันนี้ไม่กล้า
แม่ อย่าไปฟังแม่เรา แม่เราชอบพูดอะไรไปเรื่อย
แต่เล่า หนูก็ไม่แน่ใจว่าจริงไหมไม่กล้าพูดแต่ว่าอันนั้นหนูกลัวจริงๆแบบหนูรู้สึกว่าเฮ้ยหนูกลัวแบบถ้าหนูไปเล่นที่บ้านหลังนั้นแล้ว
อ๋อ
กลัวโดนไงกลัวโดนแบบแต่อันนี้ไม่
อ๋อไม่ไม่ไม่
อืมไม่หรอกไม่หรอกไม่หรอก
กล้าเล่าแต่น่าจะเป็นเรื่องจริงนะใช่ไหมคะ
พี่ไม่รู้
เออหลายเรื่อง
<laughs> พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อ่ะแล้วถ้าสมมุติว่าเรากลัวอะไรอย่างเงี้ยเรามีเทคนิคยังไงเวลาถ้าเราสมมติเราต้องเข้าซีนที่ต้องถ่ายเกี่ยวกับผีอย่างเงี้ย
อื
เราทำยังไงให้ไม่กลัว
คือความกลัวมันห้ามกันไม่ได้อยู่แล้วค่ะแต่ว่าเราก็ save ตัวเองในวิธีที่มันสบายใจที่สุดก็คือที่กองเขาจะมีไหว้ทุกครั้งอยู่แล้วแบบว่าขอขมาไหว้เจ้าที่แบบขอให้มันราบรื่นไม่เจออะไรอะไรเงี้ยค่ะทุกครั้งก็เลยราบรื่นผ่านไปได้ด้วยดี
ต้องถามยังไง
รู้สึกเวลาทำงานอะสิเป็นคนที่จะดูโมโหอยู่ตลอดเวลาหนูจะแบบเงียบไม่ค่อยคุยกับใครแล้วก็แบบเร็วไปถ่ายถ่ายถ่ายอะไรเงี้ยเพราะหนูจะแบบว่าซีเรียสเรื่องเวลาแล้วก็เรื่องแบบว่าเอ้ยซีนนี้มันไม่ควรเกินตารางแล้วนะอะไรเงี้ยหนูก็เลยลืมเรื่องผีทุกอย่างไปหมดเลยค่ะรู้สึกว่าถ้าเกิดจะเจออะเดี๋ยวทำงานเสร็จแล้วค่อยคุยกัน <laughs> แต่ตอนนี้ขอทำงานก่อน <laughs> ใช่
ไม่อนุญาตให้
ไม่อนุญาตให้ใช่ค่ะ
มายุ่ง อ่ะในเรื่องของในเรื่องอะค่ะตัวละครแต่ละตัวเหมือนต้องอยู่กับบางสิ่งที่หลีกหนีไม่ได้และในชีวิตจริงของแต่ละคนมีเรื่องอะไรที่แบบพยายามจะหนีแต่เราหนีไม่พ้นบ้างไหมคะ
เฮ้ยเป็นคำถามที่น่าสนใจค่ะแต่หนูคิดไม่ออก ก่อน
หนูพูดก่อนเดี๋ยวคนอื่นขโมย <laughs> หมดมุกหนูคิดว่า คือชีวิตจริงอะค่ะที่หนูคิดว่าหนูจะหนีไม่พ้นคือความคิดของตัวเอง
อืม
เฮ้ยนี่พูดแล้วจะร้องไห้เนี่ยอย่ามองค่ะ
ยังไง
โอเคไม่มองละ
sensitive อยู่ช่วงนี้
ค่ะทุกคนหลับตาค่ะ
ใช่เพราะว่า
อืม
เอ่มที่ทุกคนพูดว่าแบบ ไม่มีใครทำเราได้นอกจากความคิดของเราเอง
อ่า
แบบจริงเพราะว่า
ทิชชู่ทิชชู่
<laughs> ยัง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 
อ๋อ
เพราะว่าหนูรู้สึกว่า หนูค่อนข้างจะแบบโตมา แบบ วิตกกังวลอะหนูจะเป็นคนที่
อืม
เครียดแล้วก็คิดมากอะค่ะแล้วแบบ เออเวลาที่เราแบบตั้งใจทำอะไรแล้วแบบมันไม่ได้เป็นตามที่เราคาดอะ
อ่าอ่าอ่า
คือหนูอะจะแบบทราบ ว่าหนูบกพร่องหรือแบบไม่เก่งด้านไหนหนูก็จะพยายามปรับปรุงตัวเองตลอดใช่ไหมคะแต่ว่า <laughs> พอแบบยังทำไม่ได้อะซึ่งมันต้องใช้เวลาแต่แบบพอมันยังทำไม่ได้ก็จะรู้สึกว่า มันแบบจะกดดันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็จะรู้สึกว่าซึ่งมันเป็นเรื่องที่ดีนะเพราะแบบเป็นน้ำไม่เต็มแก้วอะค่ะที่แบบคอย
อืม อ่าอ่า
เฮ้ยพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยค่ะแต่แบบเมื่อไหร่ที่หนูคิดว่าหนูเป็นน้ำที่เต็มแก้วอันนั้นเป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะหนูจะมองว่าแบบหนูไม่มีอะไรที่ต้องปรับแล้ว
อืม
ซึ่งจริงๆแล้วหนูหรือทุกคนก็อาจจะทำดีแล้วอะค่ะแต่ว่าเราก็ยังแบบพยายามอยากพัฒนาตัวเองอะไรเงี้ยอันนี้เป็นอะไรที่แบบมันยังอยู่ในหัวหนูหรือว่าแบบหนูกังวลตลอดโดยเฉพาะการที่แบบเล่นกับพี่ๆที่เขามีประสบการณ์แล้วก็ทีมงานแล้วก็ผู้กำกับที่เขาแบบเล่นกับหลายคนที่แบบ professional อันนี้แบบค่อนข้างที่จะใหม่สำหรับหนูอะค่ะเลยแบบเป็นอะไรที่หนูรู้สึกว่า หนูต้องทำให้ดีจะได้แบบไม่เสียเวลาแล้วก็ งานทุกคนจะได้แบบดีด้วยกันอะไรค่ะใช่
อืม
อ่ะขอยิงชุบคนนี้
พี่ถามว่าอะไรนะคะ
พี่ถามว่า ในเรื่องตัวละครแต่ละตัว มีสิ่งหนึ่งที่แบบเหมือนต้องหนี หลีกหนีไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะและในชีวิตจริงอ่ะมีอะไรที่เราพยายามจะหนีแต่หนีไม่ได้ไหม
ไม่เชิงค่ะ แต่หนูก็คือหนูก็คล้ายๆกับเปียโนเหมือนกันแต่ว่าหนูจะเป็นในเชิงแบบหนูเป็นคนที่ไม่ค่อยชอบตัวเองเท่าไหร่อะแบบหนูจะชอบแบบทุกครั้งที่พูดถึงคำว่าตัวเองอะมันจะเป็นเรื่องลบๆมาตลอดเวลาเลยอะไรเงี้ย
อือฮึ
หนูก็เลยพยายามที่จะ เปลี่ยน มุมมองความคิดของตัวเองอยู่เหมือนกันนะว่าแบบเอ้ยจริงๆแล้วแบบอยากให้เรารู้สึกว่าสิ่งดีๆมันจะออกมาจากเราได้ถ้าเกิดว่าเราเริ่มที่จะรักตัวเองก่อนอะไรเงี้ยหนูก็เลยรู้สึกว่าแบบ identity หรือว่าตัวหนูเองอะเป็นสิ่งที่หนูพยายามจะหนีแต่ในขณะเดียวกันหนูก็พยายามที่จะรักเขาให้มากกว่าเดิมอยู่เหมือนกันมันก็เลยแบบตีๆกันอยู่ช่วงนึงไม่ตลอดชีวิต
อืหนูว่าหนูหนีความกังวลค่ะเพราะว่าเวลาที่ตัวเองตกอยู่ในสถานการณ์นั้นน่ะหนูจะควบคุมอะไรไม่ได้สักอย่างแม้กระทั่งสติของตัวเองอย่างเมื่อวานเนี่ยมันเป็นซีนที่แบบต้องเข้าไปแล้วมันเป็นซีนอารมณ์หรืออะไรเงี้ยหนูว่าไม่ต้องใช้อารมณ์เลยเลยคือจริงๆเล่นกับมิวสิกใช่ไหมคะเขาเป็นคนที่ต้องแบบว่า ใช้อารมณ์เยอะหมายถึงร้องไห้อะไรเงี้ยค่ะแล้วหนูอะกังวลว่าหนูอะจะปลอบเขาไม่เป็นแล้วมันก็เลยทำให้หนูแบบกลัวทุกอย่างกลัวไปหมดแล้วกลายเป็นเมื่อวานน่ะ เราใช้ชีวิตด้วยความที่แบบทุกอย่างมันใจสั่นมันเครียดไปหมดเลยอะค่ะถึงแม้กระทั่งว่าจะเป็นซีนง่ายๆหนูก็กลับเครียดเพราะว่ามันเครียดไปแล้วอะหนูอะไม่ชอบตัวเองที่เป็นแบบนี้ซึ่งพยายามหนีมาตลอดแต่ว่าก็ยังควบคุมตัวเองไม่ได้อะค่ะถ้าเกิดความกังวลมาครอบงำเราเมื่อไหร่
ถ้าในชีวิตจริงมีเวลาแค่7 วันสุดท้ายเหมือนในเรื่องอะค่ะแต่ละคนจะทำอะไรเป็นอย่างแรก
อย่างแรกเหรอคะ
ใช่ค่ะ
ใช้เงินในบัญชีตัวเอง
<laughs>
ต้องรีบใช้
ใช่ต้องรีบใช้
เออจริง ไม่มีเงินแล้วมันเครียด
เออ หนูคิดว่าหนูคงไม่ทำอะไรอะค่ะเพราะว่าไม่ทันแล้วอะมันเหลืออีกแค่7 วันหนูคิดว่ามันคงเป็นช่วงที่หนู reflect ชีวิตของหนูว่าที่
อือฮึ
โอ้
ผ่านมา เออพูดเหมือนแบบมีประสบการณ์หน่อยว่าจะตุยแต่อย่างนะอาจริงแบบหนูมานั่งอ่านคำถามเมื่อกี้หนูก็มานั่งคิดหนูคิดว่าอาจจะ reflect ตัวเองเพราะว่าที่ผ่านมามันมีทั้งเรื่องดีๆแล้วก็เรื่องร้ายๆหนูคิดว่า
อ่าฮะ
อีเสี้ยววินาทีของชีวิตอาจจะเป็นช่วงที่เรา คิดแต่เรื่องดีๆอะคงจะแบบ
อื
keep เรื่องนั้นไว้
ม อืม
คือสำหรับหนูหนูว่าหนูอาจจะดีใจเพราะว่าพอเรารู้ว่าเราไม่ต้องดิ้นรนที่จะทำอะไรอีกต่อไปแล้วอ่ะเรารู้ว่าเดี๋ยวเราก็ตายแล้วแล้วก็ทิ้งทุกอย่างไปเลยหนูก็จะใช้ชีวิตแบบที่ตัวเองอยากใช้จะไม่ reflect อะไรทั้งนั้นด้วยค่ะเพราะว่าเดี๋ยวเราก็ตายแล้วหนูก็ <laughs> สบาย
อะไรเนี่ย
ไม่ใช้เงิน
ไม่ใช้ไม่มีค่ะ <laughs> มันไม่มีให้ใช้อ่ะ
ไม่มีให้ใช้
แล้วถ้าต้องสลับบทกันเล่นหนึ่งตอน แต่ละคนอยากลองเล่นบทไหนเพราะอะไรคะ
อ่า
ทุกคนต้องตอบจอมขวัญหรือเปล่า
จริงเพราะว่าหนูอะอยากเล่นเป็นจอมขวัญนะคือมันมีซีนหนึ่งที่เขาได้ขึ้นสลิงไปอยู่บนต้นไม้ <laughs> หนูอยากเล่นมากแต่หนูกับมิวสิกวิ่งอยู่ข้างล่างวิ่งวิ่งหนีอยู่อย่างนั้นอะวนๆอยู่รอบต้นไม้อะ
หนูเหรอ เออไม่มีใครอยากตอบวินบ้างเลยเหรอ
จริงๆใช่รอให้พูดก่อน
ใช่ไหมรู้สึกไม่ยังไม่มีค่ะอืมเปียโน
หนูอยากเล่นเป็นวินลวีค่ะไม่ใช่วินลวีขอโทษกรกวีคือชาติอดีต
อืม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  กรกวีโอ้
อ๋อ
ชาติ
เออเออ
คือมาคืนที่ได้เข้าซีนด้วยกันอ่ะมันทำให้หนูรู้สึกว่าคือหนูก็อยากพยายามเข้าใจว่าไอ้คนข้างหน้าหนูอ่ะ คิดอะไรหรือว่าเจออะไรทำไมถึงเลือกที่จะทำสิ่งนั้นเพราะว่าแน่นอนว่าเราแบบ
อืมอืมอืม
เหมือนเติบโตมาคนละสังคมครอบครัวโดนเลี้ยงดูมาไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นความคิดเราไม่เหมือนกันแต่แบบถ้าเป็นเราอ่ะเราจะไม่ทำไงแต่แบบทำไมคนคนนี้ถึงคิดที่จะทำซึ่งมันไม่ได้มีแค่ในซีรีส์แต่ว่าในชีวิตจริงที่เราเห็นตามข่าวมันก็มีเยอะ
อืม ใช่มีเยอะ
อะไรเงี้ยพอแบบหนูเอาจริงหนูอยากเล่นมากตอนที่พี่แบบพูดไม่ได้แต่แบบตอนที่พี่แบบหนึ่งสองสามอะไรนั่นอะแล้วหนู
อ๋อ
เออเออ
แบบ อยากทำอ่ะมันดูสนุก แต่ว่าไม่ได้ทำ
เออ
อ่ะ วินต้องอยู่ในความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนกับบุญและจอมขวัญ
อืม
ส่วนตัวแล้วมิวสิกตีความความรักแบบนี้ว่ายังไงคะ
คือจริงๆแล้วมันมีช่องว่างตรงนี้เหมือนกันค่ะ หนูคิดว่าคนเขียนเนี่ยเขาตั้งใจว่าจริงๆแล้วหลายๆคนอาจจะมองว่านี่มันคือการแบบว่า cheating หรือว่าการนอกใจรูปแบบหนึ่งที่เกิดขึ้น อันนี้หนูพูดได้เพราะว่ามันเกิดขึ้นในนิยายไปแล้วเนาะ
อือฮึ
หลายๆคนก็อาจจะรู้อะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าหนูได้ทำการ recheck กับนักเขียนมาแล้ว แล้วก็สอบถามตัวกรกวีเองอ่ะ หนูคุยกับ character ค่อนข้างบ่อยเพื่อแบบทำความเข้าใจเขา
อือฮึ
หนูคิดว่ามันเป็นแบบอะไรที่ทุกตัวละครเนี่ยมีความเทาในตัวของตัวเองหมดเลยอะไรเงี้ย เพราะงั้นหนูเองก็มองว่าสิ่งที่กรกวีทำมันไม่ได้ถูกต้อง แต่มันก็ไม่ได้ผิดเสมอไป อันนี้ก็อยากให้ทุกคนช่วยดูแล้วก็ช่วยวิเคราะห์ไปเหมือนกันนะคะ แต่ว่า มันความสัมพันธ์นี้คิดว่าน่าจะเกิดขึ้นกับใครหลายๆคนที่ไม่ใช่แค่แบบว่าในตัวละคร คิดว่าสักครั้งหนึ่งในชีวิตอะน่าจะต้องเคยเจอเหตุการณ์แบบความรักที่มันแบบสับสนผันป่วนอธิบายไม่ถูก
อืม
บทบุญนะคะมีความลึกลับซับซ้อนและมีพลังมากปลายฟ้ามองตัวละครนี้เป็นนางเอกหรือว่าเป็น anti-hero
อืม
สำหรับหนูหนูไม่ได้มองว่าเขาเป็นอะไรเลยค่ะแบบว่าหนูคิดว่าเขาก็แค่คนคนหนึ่งที่ใช้ชีวิตไปเพราะว่าเคยมี เขาเรียกว่าอะไรอะมีปมในใจบางอย่างที่แบบว่าเราไม่เคยทำมันได้แล้วพอวันหนึ่งมีคนคนหนึ่งเข้ามาที่ทำให้เราได้รับโอกาสนั้นอีกครั้งมันก็เลยอยากจะทำให้เต็มที่ที่สุดอะค่ะโดยที่ไม่ได้คิดเลยว่าเราจะเป็นอะไร
อ่ะแล้วถ้าตัวเองต้องกลายเป็นวิญญาณที่ยังไม่หมดกรรมแบบจอมขวัญเปียโนคิดว่าจะทำยังไงคะ
ถ้าต้องเป็นวิญญาณที่ไม่หมดกรรม
ใช่แบบจอมขวัญ
เข้าใจคำถามไหมคะเพื่อน
หมายถึงว่าแบบอาฆาตไปเรื่อยๆ
เออเออเออ
หรือว่าแบบยังมีห่วงอยู่หรืออะไรอย่างเงี้ย
คือหนูถึงคือที่หนูเคยพูดตลอดอะค่ะหนูคิดว่ามันจอมขวัญมีความ ที่เหมือนหนูแล้วก็ไม่เหมือนหนูเหมือนกันคือการที่หนูเป็นคนที่ปล่อยวางง่ายแล้วก็ไม่ค่อยแค้นหนูเป็นคนที่ไม่โกรธเกลียดและเสียใจเลยเพราะหนูรู้สึกว่าการที่ทำอย่างนั้นคือการที่หนูทุกข์กับ
อืม
อือหือ
ตัวเองแล้วหนูก็ไม่อยากมีความรู้สึกอย่างนั้นเพราะหนูก็อยากใช้ชีวิตของหนูแบบสงบสุขอะค่ะแต่การที่หนูได้เล่นเป็นจอมขวัญอะหนูเข้าใจเลยว่าทำไมเขาถึงเลือกที่จะทำอะอาฆาต
อือหือ อือหือ
เอ่มจองล้างจองผลาญเพราะว่าเขาก็ถูกกระทำมาเยอะเหมือนกันเพราะฉะนั้นถ้าหนูเป็นจอมขวัญหนูมองว่าหนูก็คงจะทำแบบนั้นเหมือนกันที่แบบ
อือหือ
อาฆาตแค้นอยากให้เขาเจ็บแบบที่เราเจ็บอยากให้แบบอยาก เล่นกับความรู้สึกเขาแบบสะใจอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ แต่ละคนมีฉากไหนที่ประทับใจและอยากให้คนดูโฟกัสเป็นพิเศษบ้างไหมคะ
ทุกตอนค่ะตอนที่หนูสวยไงนานมากกว่าจะออกมา
เขากังวลมากเลยนะว่าการที่เขาแบบต้องแต่งผีแล้วมันมีซีนสวยอยู่แค่แบบ 5%นะ
ใช่ นิดเดียวเองอ่ะ
น้อยมาก
ใช่พอหนูได้ออกมาสวยก็แบบอยากให้ทุกคนโฟกัสตอนที่หนูสวยหน่อยเนาะแบบช่วยกัน
ดู
repost แท็กมาหน่อยนะ story อะไรอย่างเงี้ยเออ
ดูซ้ำๆอ่ะคนอื่นมีฉากไหนไหมคะ
<laughs> วนไป
จริงๆแล้วสิรู้สึกว่าถ้าเกิดว่าดูจบแล้วอยากให้ดูซ้ำอีกรอบอยากให้แบบสมมติว่าอินกันในเรื่องแล้วสิ่งที่หนูอยากให้โฟกัสก็คืองานภาพค่ะเพราะว่าเราได้แบบว่าตากล้องฝีมือดีมากๆอะไรเงี้ยรวมถึงผู้กำกับเองแล้วก็ทีมงานทุกคนเนี่ยใส่ใจกับเรื่องภาพแสงทุกอย่างมากๆก็อยากให้รอชมในส่วนนั้นค่ะ อืม
สำหรับหนู อยากให้ทุกคนโฟกัสที่ผีค่ะเพราะว่า เรื่องนี้ผีเยอะมากแล้วก็หลากหลายมากๆค่ะมันเขาแต่งสมจริงมากคือน่ากลัว
ใช่
หนูก็เลยอยากจะรู้ว่าทุกคนจะกลัวเหมือนกันหรือเปล่า
อืม
อ่ะถ้าทุกคนต้องเลือกหนึ่งตัวละครที่ไม่อยากเจอในชีวิตจริงเลย จะเลือก ใครเพราะอะไรคะ ทั้งหมด
เออมันไม่มีใครอยากถูกผีเจ้ากรรมนายเวรตามติดหรอกจริงทุกคน
อืมจริงคือตอนแรกอ่ะหนูคิดว่าก็คงจะเลือกจอมขวัญแต่พอมานั่งคิดจริงๆแล้วอ่ะหนูคงไม่อยากเจอก่อน วีเพราะว่า
อืมอืม
อืม
จริงๆแล้ว
อืม
สิ่งที่น่ากลัวมากกว่าผีคือจิตใจคนค่ะ
อื
เราแบบว่า
ม
มันมีหลาย factor
เล่นเราแบบอินมากเราแบบรู้เลยโอ้โหพี่กรณ์
ฉันต้องเถียงเพื่อกรกวีเพราะฉันเล่นเป็นกรกวี มีหลาย factor เข้ามาเกี่ยวจริงปะล่ะเออ
เออ
แต่จริงจริงๆเพราะทุกคนมีหลายมุมมอง
อืม
อืม
อ่ะคิดว่า อะไรคือข้อความสำคัญที่ซีรีส์เรื่องนี้อยากส่งถึงคนดูมากที่สุด
หนูคิดว่าอาจจะฟังจากคำโปรยเนี่ยทุกคนอาจจะมองว่าเอ้ยมันเป็นเรื่องเกี่ยวกับแบบคนคนนี้ที่แบบว่าหนีผีใกล้ตายหรือว่าแบบเอ้ยทำไมเขาถึงโดนจองกรรมนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วหนูรู้สึกว่ามันสะท้อนในหลายมุมมองมากเลยค่ะเพราะว่าเรื่องนี้มันแบบว่ามีผลจากการกระทำของตัวเองเยอะมากรวมถึงแบบการคิดแบบ เรียกว่าอะไรชั่ววูบไม่ได้คิดไตร่ตรองให้ดีก่อนที่จะกระทำอะไรสักอย่างอะไรเงี้ยหนูก็เลยเชื่อว่าสิ่งที่ทุกคนน่าจะได้จากเรื่องเนี้ยมันไม่ได้มีแค่แบบว่า
อืม
เรื่องแบบพล็อตที่ดูสนุกแต่หนูคิดว่าน่าจะได้อะไรสะท้อนกลับไปเยอะพอสมควรค่ะ
อืม
ค่ะเหมือนกันค่ะ
หนูว่าทุกการกระทำหรือว่าทุกสิ่งที่มันเกิดขึ้นมาในของทุกๆคนมันมีเหตุและผลมีเหตุและผลเสมอค่ะ
อ่ะสุดท้ายแล้วค่ะขอสามคำกับซีรีส์เรื่องนี้ที่จะทำให้ทุกคนอยากดูค่ะ
อ่า อะไรอะ
อะไรเดียว
เอออะไรเดีย
ระทึกขวัญค่ะ
หนูก่อน
เฮ้ย
หนีทำไม
ตลกอ่ะอ่ะโอเคงั้นเป็นซับซ้อนมาก
อ่ะสุดท้ายค่ะฝากซีรีส์เรื่องนี้หน่อย
ค่ะซีรีส์ RUNAWAY หนีไปก็ตายเปล่า EP แรกออนไปแล้วนะคะก็อยากให้ทุกคนติดตามได้ที่ทางช่อง3ทุกวันอังคาร 4 ทุ่มครึ่งค่ะ
ค่ะแล้วก็ใครที่ไม่อยากพลาดอัปเดตของเรานะคะสามารถดูรายละเอียดได้ที่ X แล้วก็ Instagram ค่ะ RunawayTheseries ค่ะ